เต วิสุงวิสุงรักขณตะ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
นี้ วิภูเตยานิ กา โต ภะ วะ พระ ธัมมิกา นะ อาติแล้ว อิเม ส
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โต ภะ
จริงๆตอนแรกที่ดูที่รังสิต เป็นไลฟ์บางกอกบูเลอวาร์ดตอนนั้นซื้อวางมัดจำแล้วเรียบร้อยสองหลังติดกันเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราทำเชื่อมนะคะนี้เราก็ หรือเราไปดูอีกโครงการหนึ่งไหมพอโอ้บ้านนี้เขาทำสวยเขาตกแต่งสวยค่ะจริงๆมันโอ่อ่าเราไม่ใช่ไม่เสียดายเราก็เสียดายอะค่ะแต่จริงๆเรื่องของการ ที่เราบอกโครงการไปว่าเราคืนบ้านเนี่ยเนื่องจากว่า มันใหญ่เกินพ่อไม่อยู่ <laughs> พ่อไม่อยู่แล้ว คือให้ทางพี่ทนายประสานอยู่แต่ก็ออกมาคือทางโครงการแล้วก็มารับผิดชอบเราด้วยดีอะค่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าพี่จะได้คุยกับเรื่องอื่นๆในเรื่องยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ก็มีข้อสรุป ร่วมกันในยุติเรื่องนี้ด้วยดีนะครับ
ที่ก็ตอนนี้ที่พี่เขามาดูแลเราก็เชื่อมั่นนะคะแต่คือคราวนี้ก็คือเราก็ไม่อยากให้สื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีคนวิจารณ์ออกไปอย่างเงี้ยเราก็เห็นบางทีเราก็รู้สึกผิดเพราะว่าบางทีแต่ละคอมเมนต์ทำให้ภาพลักษณ์ของ โครงการเขาดูไม่ดีเราไม่อยากเป็นตาบาปในใจจริงๆก็อยากจะฝากคนคอมเมนต์หรือคนที่มองโครงการไว้อะค่ะคือ ทุกๆที่อะค่ะถ้ามันจะมีปัญหามันก็ต้องมีปัญหาไม่ใช่ว่าแต่เครือของโครงการอันนี้ไม่ได้พูดให้ใครอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะแต่เราดูว่าความตั้งใจที่พี่เขายินดีมอบให้เราอะค่ะมันก็โอเคแล้วอะค่ะเราก็เข้าใจว่าพี่เขาเสียใจไม่มีใครอยากให้เกิดเราก็เสียใจเหมือนกัน